สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดความลับของธาตุพนม ที่นักลงทุนกำลังจับตาดูแบบเงียบๆ เมืองนี้ไม่ได้มีแค่ศรัทธา แต่มูลค่าที่ดินกำลังจะพุ่งทะยานค่ะ เบื้องหลังมูลค่าทำไมราคาที่ดินถึงแพงเทียบเท่าตัวจังหวัด เหตุผลแรกคือพลังศรัทธาไม่เคยสิ้นสุด ที่นี่คือศูนย์กลางที่สร้าง demand สำหรับธุรกิจโรงแรมและบริการตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน ส่วนที่ สอง คือทำเลริมโขงสุดพรีเมียม ที่ดินที่ได้วิวหลักล้านนั้นมีจำกัด มูลค่าจึงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และเป็นที่ต้องการของคนที่ต้องการบ้านพักต่างอากาศคุณภาพสูง และนี่คือ MegaProject ที่ทำให้มูลค่าที่ดินกำลังจะกระโดด โครงการรถไฟทางคู่ที่จะมีสถานีธาตุพนม เมืองนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกที่เชื่อมภาคอีสานกับชายแดน แต่ก่อนลงทุนต้องทราบว่าอุปสรรคสำคัญคือด้านราคา ที่ดินริมโขงและรอบพระธาตุมีราคาพุ่งสูงมาก การเก็งราคาที่ดินสูงทำให้การลงทุนในทำเลทองเหล่านี้ต้องใช้ทุนที่หนาพอสมควร บางพื้นที่ใกล้เขตองค์พระธาตุพนม อาจมีข้อกำหนดเรื่องความสูงและรูปแบบอาคารที่เข้มงวด ที่ดินริมแม่น้ำโขงที่สวยงาม และมีศักยภาพในการพัฒนาเหลืออยู่น้อย และราคาสูงมากจนหาซื้อได้ยาก การพึ่งพาการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาเป็นหลักทำให้เศรษฐกิจมีความอ่อนไหวต่อปัจจัยภายนอก การเติบโตของธุรกิจอื่น ๆ นอกเหนือจากภาคบริการยังจำกัด ธาตุพนมถึงแม้ไม่ใช่เมืองโรงงาน แต่เป็นทำเลศักดิ์สิทธิ์ที่มีโอกาสเติบโตจากโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศ โอกาสลงทุนดีๆ ในพื้นที่ศักยภาพแบบนี้ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ใครเป็นคนในพื้นที่มาแชร์ประสบการณ์หน่อยนะคะว่า การเติบโตของเมืองส่งผลต่อการลงทุนอย่างไรบ้าง